ไหนไหนไหน ไส้ใหญ่ไหม เช็คก่อนครับ <coughs> เช็คไส้ก่อนครับ ไหนล่ะ อุ้ย อุ้ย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 เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว อู้ เอามามามา โอ้โห สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับท้องไร่ปลายนาพาเพลินครับวันนี้ก็มาลองเปลี่ยนบรรยากาศครับจากที่เราใส่เบ็ดแต่กลางคืนวันนี้เราลองมาใส่กลางวันดูบ้างครับผลงานจะเป็นยังไงวันนี้ก็มากับพรานโทนเหมือนเดิมครับนางรองพอได้ริมตอนนี้ก็ ลงมือแล้วครับอยู่ด้านหลังผมพอดีแกมาก่อนครับตามมาทีหลัง วันนี้เราก็มากับเบ็ดชุดใหม่ครับ ความยาว1.50 เมตรครับผม แล้วก็ขอเบ็ดครับชุดนี้จะเป็นพี่ตัน FC จากสมุทรสาครครับส่งมาให้ เราเห็นว่ามัน ใหญ่ๆดูแข็งแรงดีครับก็เลยมัดเป็นเบ็ดชุดในห้วยเลยครับ แต่วันนี้เราจะเอามาใส่เหยื่อปูในนา ก็ต้องขอบคุณ FC มากครับที่ส่งมาให้ใช้ครับลองใช้ดู นี่ครับเหยื่อของเรา เราจับมานี่แหละครับ ใส่กำลังสวยเลยครับคิดว่า ถ้ามีแต่มีตัวนี่คงจะใส่สวยๆงามๆเลยนะครับ เดินตามพานโทนมาครับ นี่มาถึงก่อนก็ล่ำก่อนเลยไม่ยอมรอกันเลยนะ
โอ้ยลึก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 โอ้ยโอ้ย
อู้ลึกขนาดนั้นเลยนะ
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวไปดูวิธีใส่กันก่อนครับเขาใส่แบบไหน เดี๋ยวเราค่อยไปใส่ของเราครับผม
ครั้งแรกเหรอ ครั้งแรกใช่ไหม
ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกใส่เหยื่อปูใช่ไหม ปู มันจะมีเหลี่ยมกระดองใช่ไหม เดี๋ยวนะ มันจะมีเหลี่ยมกระดองนะ นี่คือเหลี่ยมกระดองมันนะ นี่ เราจะเกี่ยวด้านไหนก็ได้สองข้างนี่ เราก็เกี่ยวบริเวณที่ มันจะมีตาอยู่ เกี่ยวมินๆขึ้นมา อย่าไปเกี่ยวลึกนะ เดี๋ยวมันจะเรียบร้อยนี่ลักษณะการเกี่ยวโอ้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 
นี่ อันนี้ผมก็ต้องโอ้โอ้ตามใช่ไหม
นี่ลักษณะแบบนี้ครับ แล้วก็ เสียบเหยื่อ ให้มันเดินอยู่กับ ใบเข่า หรือไม่ก็หญ้าก็ได้ครับ แต่ไม่ใช่ยอดเขานะครับ ให้มันอยู่ ผิวน้ำนะครับ ลักษณะแบบนี้
มันจะไม่ขึ้นมาเกาะบนใบเขานะครับแบบนี้
เนี่ยให้มันอยู่แบบนั้นแหละ มันก็จะเดินอยู่เรื่อยๆ กับใบเขา เดี๋ยวพอเวลาร้อนๆปุ๊บมันก็จะเดินลงไปในน้ำ แล้วเวลามันจะขึ้นมาหายใจมันก็เดินขึ้นมาหายใจ
อ๋อ ไป
แล้วก็มีวิธีหนึ่งคือใส่ให้มันถึงพื้นดินเลย ให้มันไปเดินอยู่กับพื้นดิน แต่ว่าถ้าวิธีนั้นปลากิน แล้วปลามันจะตุย ส่วนใหญ่ปลามันจะตุย แต่ถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะพันอยู่บริเวณกอเข่า ปลามันจะมีตุย
อ๋อ ไป
ไป
ได้ความรู้แล้วครับ ไปลุยของเราครับผม น้ำจนจะท่วมบูธเลยครับ น้ำลึกมาก น้ำเยอะครับ ดูบรรยากาศรอบๆครับผม เรียบร้อยครับ คันสุดท้ายของเราแล้ว นี่ครับ ใส่มันไต่กอยาอยู่ประมาณนี้แหละครับ
ร้อย
เป็นไงบ้าง เสียงตีสนั่น
เสียงพอมีตีอยู่แต่ว่าก็ไม่ใหญ่เท่าไรดัก เดี๋ยวรอรุ่นรอบบ่าย
<laughs>
<laughs>
ผูกปีนอนในน้ำไว้อย่างดีครับ ให้ลองนอนให้ดูสักหน่อย
โอ้ว่า
<laughs> เพื่อจะได้ช็อตแบบตกน้ำต่างเลย
วางยาไว้หรือเปล่าพูดแบบนี้
<laughs> เดี๋ยวรอดูรอบยามครับ เราจะยามกันประมาณสักบ่ายๆ ได้บ่นอนอย่างเปี้ยเนาะ
ว้ายสบายตัวไปแล้วนี่
มัดดีไหมนะนี่
พักแล้ว
ฟังนี่ผมมัดด้วยนะนี่
จะมีใครจะวางยาไม่รู้นี่
<laughs> แต่เทียบใส่ลมไม่มาก็ปลอดภัยอยู่
ปลอดภัยแหละ ถึงกี่ลองตามนะเมื่อคืนนี่ ตอนเช้ามาไม่ได้ไปชวนหมอตื่นสายดาเก็บสายลม เป็นคนตื่นสายไม่เอาเวียกเอางานเลยแล้ว
<laughs> นี่ก็บ่ายโมงแล้วครับ บ่ายกว่าๆแล้ว หาไปยามเบ็ดกันครับ เลือกหาปูก่อน โอ้ยกัด โอ้ย เบ็ดเรา50คัน ปู ขาดนี่ก็น่าจะพอยามแล้วครับ คิดว่าไม่น่าจะเปลืองเท่าไรครับสำหรับเหยื่อปู เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ จะมีแต่มีตัวไหม ยามรอบแรกของเราครับ มาดูคันนี้ครับ ขึ้นอยู่บนยอดเขานี่ปลาไหนจะกินได้โอ้ย ไหนพานทูนว่ามันจะลงไปคืนมันยังไม่เห็นลงไปเลย เอาลงไป ไปเดี๋ยวลุ้นกันไปเรื่อยๆครับ ยามเบ็ดมาเรียบร้อยแล้วครับ ยังหาผลงานไม่เจอเลย ยังไงเนาะวันนี้เนาะ เดี๋ยวไปลุ้นผลงานพานโทนแล้วกันครับ แกจะเก็บมาได้จะกี่แต้ม หรือว่าจะเหี่ยวเหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยวไปดูครับ พานโทนไม่น่าจะพลาดครับคิดว่าพลาดไหม
ไม่พลาด
ไม่พลาด
สองตัว
<laughs> อุ้ยสองตัวงามๆเลยครับนี่
ใช่ เหยื่อปูเป็นอย่างนี้แหละ
เหยียบ
ถ้ามันกินแล้วมันจะกินไส้งามๆ
โอ้โห
แต่ว่าก็ต้อง รอสักหน่อย มันไม่โดดเด่นเหมือนเหยื่อตัวอื่นหรอก แต่ว่าถ้ามันได้กินน่ะไส้สวยเลย
ห่างเนาะกินห่างๆ
ใช่กินห่างแต่ว่ามันกินสวย
แต่ผมนี่ห่างมากเลยใส่50คันห่างไปถึง51
พอได้กำคอ อ่ะ
<laughs> อู้ทีละตัวครับ
นี่ก็ต้มหม้อใหญ่ๆเลยแล้วนี่
โอ้
สองตัวนี่ก็รู้เวลาแล้ว
ไม่เหลือ
สองตัวนี่สุดยอดแล้ว
ตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้วครับ5 โมงเย็น ได้เวลาไปเก็บเบ็ดกันแล้วครับ เราใส่ไว้หมดวัน ไม่รู้จะมีแต้มมีตัวไหมครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม เก็บเบ็ดมาได้ เกือบจะ10 คันแล้วครับข้างหน้ามีโค้งๆครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ อุ้ยกดคันยูบเลย ยังอยู่นะครับ ยังอยู่ยังอยู่ ไหน ไหนไหนไหน ไส้ใหญ่ไหม เช็คก่อนครับ <coughs> เช็คไส้ก่อนครับ ไหนล่ะ อุ้ย อุ้ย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 เอาแล้วครับเอาแล้วเอาแล้ว อู้ เอามามามา โอ้โห ดูครับ นี่ ยังใหญ่ อู้พอคุยกับเทพสายลมรู้เรื่องแล้วครับแบบนี้ เต็มปากหมวงครับ ว้าว ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผม เก็บเบ็ดมาเรียบร้อยครับ50 คัน นี่ครับผลงาน ใส่โลครับ น่าจะโลกว่านู่นเลยครับ ตัวเดียวคุ้มครับ กับเบ็ดเพียงแค่50 คันเหยื่อปูของเราครับ ดูบรรยากาศยามเย็นครับ ท้องไร่ปลายนาครับผม ตอนนี้พรานโทนก็ยังไม่มาเลยครับ น่าจะเก็บมาได้หลายแต้มหลายตัวแล้วครับเลยยังไม่มาเนาะเราก็รอลุ้นครับ มาดูผลงานครับผม โอ้ใส่สวยๆอยู่ครับนี่
3 ตัวโล
3 ตัวโล
ประมาณนั้น
โอ้เบ็ด เหยื่อปู ถือว่าห่างเนาะห่างมากเลย
ห่างห่าง
ของผม50 คันก็ตัวหนึ่งถ้ามีอีกจัก50 คันก็น่าจะได้อีกจักตัวหนึ่ง <laughs> ถือว่าห่างมากครับ
ห่างห่าง รู้อยู่ว่ามันห่างแหละแต่ว่าเวลามันกินเราใส่มันจะสวยๆอ่ะ
มาหาไส้ใหญ่เนาะ
มาใส่ใหญ่
ล่าไส้ใหญ่
จริงๆมันต้องอย่างว่าทิ้งเวลาไว้ ให้มันอีกเพราะว่าถ้าปูมันยังอยู่ก็เสียบไว้ได้ตลอดเลย มันก็จะค่อยๆกินไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยกินไปเรื่อยเก็บไปเรื่อยเงี้ย
นี่เราใส่ข้างเดียวก็
อันนี้เราใส่แค่เช้าเดียวก็เก็บกลับเลยเราไม่มีเวลาไง พอได้กับข้าวก็เอาแล้ว
<laughs> สำหรับวันนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของเราแล้วครับยังไงก็ฝาก FC ครับผมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ทั้งนางรองพอได้ริม
ครับ
แล้วก็ท้องไร่ปลายนาพาเพลินครับผมวันนี้คงต้องขอตัวลาพี่น้องไปก่อนครับ ยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ หมานคือเก่าแล้วครับเหยื่อปู